เวลา17นาฬิกา54นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงนศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชโรกาสให้นางอโนชาชีวิตโภพนนายกเนติบัณฑิตยสภานำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบร,รม,มศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่73ปีการศึกษา2563จำนวน10คนและสมัยที่74 ปีการศึกษา2,564จำนวน13คนที่ยังไม่เฝ้าทุลอองทุลีประบาดรับพระราชทานประกาศนียบัตรเนื่องจากติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019เฝ้าทูลอองทุลีประบาดรับพระราชทานประกาศนียบัตรและผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสมัคชอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่75ประจำปีการศึกษา2,565จำนวน583คนเฝ้าทูลอองทุลีประบาดรับพระราชทานประกาศนียบัตร โอกาสนี้พระราชธรรมรับบรมราโชวาทความว่าเนติบัณฑิตไทยนั้นเป็นผู้ที่จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการดำรงความมั่นคงของกระบวนการยุติธรรมในประเทศจึงเป็นทั้งที่พึ่งและที่หวังของประชาชนผู้ยึดมั่นในความยุติธรรมมาโดยตลอด ในติบัณฑิตทุกคนควรจะได้ภูมิใจในข้อนี้และถือเป็นหน้าที่เป็นเกียรติศักดิ์ในอันที่จะประดุงรักษาความยุติธรรมด้วยหลักวิชาการอันหนักแน่นหลักกฎหมายอันสมเหตุสมผลและหลักศีลธรรมอันเที่ยงตรงกล่าวคือ ไม่ว่าจะพิจารณาวินิจฉัยเรื่องใดก็ตามต้องมีหลักวิชาเป็นพื้นฐานรับรองมีหลักกฎหมายเป็นเครื่องมือซึ่งต้องใช้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ทั้งมีหลักศีลธรรมคอยกำกับประครับประคองอยู่เสมอถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะประกอบวิชาชีพทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ให้มันรู้ผลเป็นประโยชน์ได้เต็มที่และสามารถเป็นหลักอันมั่นคงในการสร้างสรรจันลงความยุติธรรมในแผ่นดินได้อย่างเที่ยงแท้